สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมบริษัทประเสริฐผลสกลนครเต็นท์รถมือสอง คุณภาพดีราคาถูกรับประกันทุกคันนะครับ วันนี้มาพบกับเซลล์นบหนุ่มหน้ามนคนสกลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอให้ลูกค้าได้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถที่ตอบโจทย์ พ่อค้าแม่ค้า อาชีพเกษตรกรได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยครับ ครับผมคันนี้เป็น รถ Nissan Navara NP สามร้อยนะครับ เป็นกระบะ Open Cab นะครับผม ถือว่า สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้โฉมปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ เป็นตัว E Camera นะครับ หรือว่าตัว E มีกล้องหลังนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมภาย รูปรถได้เลยนะครับ มาดูข้างหน้านะครับของ Nissan Navara NP สามร้อย คันนี้นะครับ ติดด้วยโลโก้ Nissan ตัดด้วยโครเมียมนะครับ อย่างสวยงาม ระบบไฟหน้านะครับ เป็นหลอดไฟไฮโดรเจน multifunction นะครับผม มานะครับ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถกระบะที่ใช้บรรทุก ได้อย่างสมรรถภาพเลยนะครับ ครับ เรามาชมล้อจากล้อแม็กจากศูนย์นิสสันเลยนะครับ ถือว่าเดิมทั้งคันเลยนะครับ ครับ มาดูตรงกระจกไฟเลี้ยวนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ อย่างสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชม ด้านตัวท้ายรถเลยนะครับผม รถคันนี้สามารถบรรทุกนะครับ ใช้บรรทุกใช้ประกอบอาชีพ ตามใจลูกค้าได้อย่างสบายใจนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E เลยนะครับผม ครับกระบะท้ายก็มีโลโก้นิสสันแล้วก็มีคำว่านาวาร่านะครับ พิเศษตัวนี้ก็คือ มีกล้อง หลังนะครับ ไว้ ส่องมองในการถอยนะครับผม มาอย่างรวดเร็วทันใจนะครับ มานะครับ กระบะ liner ก็เป็นของนิสสันเลยนะครับ มาจากโรงงานแท้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมด้านภายในกันเลยนะครับ เดี๋ยวราคาผมจะทิ้งไว้ตรงท้ายนะครับ และกับค่างวดนะครับผม ราคาอยู่เบาๆมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในเลยนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย ตัว E มีกล้องหลังนะครับโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่ไงครับเรามาชมข้างในเลยครับตัวนี้เป็นเบาะครีม เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ตัดด้วยสีครีมอย่างเงางามนะครับ เดี๋ยวเรามาชมระบบเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์ manual นะครับหรือว่าเกียร์ธรรมดานะครับหก speed นะครับผม ครับตรงนี้เรามาดูพวงมาลัยนะครับเป็นโลโก้ของนิสสันแล้วมีแอร์แบ็กนะครับตัวนี้ หรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับ โอเคเรามาชม ตัวจอของนิสสันเลยนะครับ ตัวนี้สามารถรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ เปิดเพลงตามสบายใจนะครับ เป็นระบบ แอร์ manual นะครับ
นะครับ
พัดลมปรับ speed ความเย็นนะครับตามใจชอบเลยนะครับผมรูปลักษณ์นิสสันก็ทำมาได้อย่างสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับทุกอาชีพเลยนะครับเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้า ข้าราชการครับ สามารถออกได้หมดเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันสักหน่อยนะครับผมวันนิสสัน ทำมาได้อย่างสวยงามนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ หืมครับห้องเครื่องก็ยังใหม่กิ๊บเลยนะครับผม ยังสวยงาม แว็กดำเต็มที่เลยนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกราคารถคันนี้ให้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเครดิตดีสามารถจัดฟรีดาวน์เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับในการออกรถค่างวดก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผม ลูกค้าสนใจครับทักเบอร์เข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด หก สอง แปด นะครับโทรหาเซลนบหรือว่าโชว์เบอร์มาได้เลยครับเดี๋ยวเซลนบจะติดต่อกับ ให้กับลูกค้าโดยตรงเลยนะครับผม วันนี้ทางเซลนบ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับลูกค้าก่อนนะครับโอกาสหน้าถ้ามีรถคันใหม่เข้ามา จะได้นำเสนอต่อนะครับขอบคุณครับ